โยโยโยเที่ยงตรงเจอกันกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มหนังได้ที่ @mvp33 ครับ มาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 1ตรงครับยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเพย์ออฟนัด 2 นะครับ ใครชนะรอบนี้ไปลีกเฟสครับดินาโมเคียฟจากยูเครนเจอกับมัคคาบีเทลอาวีฟจากอิสราเอลนะครับ นัดแรกเนี่ยเทลอาวีฟเปิดบ้านชนะมาก่อน 3-1 กุมความได้เปรียบ แถมเกมนี้ไปเล่นสนามกลางที่โปแลนด์ด้วยนะครับ ก็เอาเท่ากับว่าดินาโมเคียฟจะไม่ได้เปรียบในเรื่องของสภาพเรื่องของสนามนะครับ ก็พักมาเต็มๆนะครับ แต่ว่าคืนวันนี้เนี่ยโอเล็กซานเดอร์ชบโคสกี้กุนซือจะหมดสิทธิ์ใช้งานโคสตันตินแบ็กซ้ายที่ติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงในเกมแรกตัวหลักก็คริสเตียนโบลีวามิโคลามิโคเลนโกคุมตรงกลางนะครับ แนวรุกนำโดยตัวเก่าอังเดยาโมเลนโก นาซาโวโรชินครับกองหน้าวลาดิสลาฟเวนัต
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับมัคคาบีเทลอาวีฟอยู่ในช่วงรอลีกเปิดเหมือนกัน ก็พักมาเต็มๆนะครับซาโกลาเซติกกุนซือชาวเซิร์ฟนะครับเมียโมเมดกามาร่าคุมเกมรับ ตรงกลางคริสเตียนเบลิตนะครับแนวรุกก็อีซูฟซิโซโกมีดอเปเรตนัดที่แล้วยิง 2 ลูกนะครับมีออสซาดาวีดากองหน้าเป็นซากิฟเยเซเกลครับแน่นอนก่อนเกมดินาโมเคียฟเป็นต่อ เงื่อนไขเนี่ยดินาโมเคียฟต้องยิง 2 ลูกเป็นอย่างน้อยส่วนมัคคาบีเทลอาวีฟขอผลเสมอหรือแพ้ 1 ประตู ก็ยังเข้ารอบนะครับ ก็พอไปเล่นที่โปแลนด์เนี่ยดินาโมเคียฟจะไม่ได้เปรียบในจุดนี้นะครับ แถมมีตัวแบนด้วยครับ เกมแบบนี้น่าวัดใจมัคคาบีเทลอาวีฟพี่เจนมองว่าเอาผลเสมอได้เป็นอย่างน้อย จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเข้ารอบ ให้เชียร์มัคคาบีเทลอาวีฟเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย